ยินดีด้วยนะคะ คุณพ่อสามารถบริจาคสเต็มเซลล์ให้กับลูกพรุนได้ เพราะว่ามีความเข้ากันทางพันธุกรรมค่ะ
แล้วผมต้องทำยังไงต่อล่ะครับ
ถ้าคุณพ่อกับลูกพรุนพร้อมเมื่อไหร่ก็เข้ามาได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณหมอ
ค่ะ
คุณมาทำอะไรที่นี่คะ
ผมตั้งใจจะมาอุดหนุนร้านคุณนะครับ แต่เพื่อนว่าจะเสร็จงานก็ดึกแล้ว คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ มีเรื่องอะไรบอกผมได้นะ ผมพร้อมช่วยคุณทุกเรื่องเลย
ฉันไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ วันนี้คุณกลับไปก่อนเถอะนะคะ
คุณชนครับ ไหวไหมครับ
ฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เฮ้ยคุณชนครับ ผมว่าคุณชนไปนั่งพักก่อนดีกว่านะครับ
แกมาทำอะไรที่นี่ อ๋อ นี่เปิดรับลิงที่บ้านด้วยเหรอ
จะพูดเกินไปแล้ว อย่าให้ผมต้องหมดความนับถือเฮียนะ
แกนั่นแหละกลับไป อย่ามายุ่งเรื่องของผัวเมีย
หยุดนะ คุณกับฉันเราไม่ได้เป็นอะไรกัน อย่ามาใช้คำนี้กับฉัน
เราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกัน
คุณกลับไปได้แล้ว
ผมไม่กลับ และผมจะไม่ยอมให้ลูกอยู่กับคุณฝ่ายเดียว ลูกต้องได้อยู่กับผมด้วย
คุณกษัตริย์
คุณชนครับ เฮียกลับไปเถอะ คุณชนให้ไม่พร้อมจะคุยกับเฮีย เข้าไปนั่งพักก่อนนะครับ
พ่อขอโทษ พ่อจะคุยเรื่องรักษาลูกพรุนกับแม่ให้เร็วที่สุด
คุณไปพักก่อนเถอะครับ
ฉัน ไม่เป็นอะไรแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แต่คุณกลับไปเถอะค่ะ
แต่คุณ
ฉันดูแลตัวเองได้ค่ะ
ก็ได้ครับ งั้นถ้าคุณมีอะไรอ่ะ คุณโทรหาผมได้ตลอดเลยนะ งั้นผมกลับก่อนนะครับ
ยิ้มให้คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอกดูมันเก่งโปรดเห็นข้างใน หนึ่งใจที่เจ็บ ต้องเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหม
ยิ้มให้คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเอง